สวัสดีชาวโลก <coughs> วันนี้วันที่10เท่าไหร่11มันเกิดพระเจ้า ว้าว ขอบคุณทุกคำอวยพรครับที่อวยพรให้กับผมในเรื่องวันเกิดครับ ไม่มีทุกคนเลย <laughs> วันนี้พฤหัสผมจะเปิดไพ่ของคนวันพฤหัส ที่11สิงหาจนถึงวันที่17ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ คนพฤหัสเนี่ย โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย ตามสถิติของ อะไรอะโหราศาสตร์ ยังไม่เกี่ยววันเดือนปีเกิดนะ3 5 6 7 8 9 10ลักษณะบุคลิกอันโดดเด่นของคนวันพฤหัสเนี่ย จะเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเป็นผู้ให้มากกว่าเป็นผู้รับ เป็นคนที่ขี้น้อยใจหน่อยนึงเก็บความทุกข์ความเครียดเก็บทุกอย่างเก็บ เป็นบ้าหอบฟาง ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นหรอกครับ ก็ ไปบวชเลยไหมล่ะดีขนาดนั้นนะ คนเป็นครูอะครับนิสัยมันเป็นคนเป็นครูเพราะฉะนั้นเป็นผู้ให้เขาก็จะมีความดุได้ มีความใจดีได้ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้เก่งมาก ความรู้สึกแย่ๆนะ <laughs> ดีๆไม่เก็บ คนเกิดวันพฤหัสก็ ประมาณนี้ครับ ไม่เกี่ยวกับไพ่นะตอนนี้มาดูไพ่ ปรับก็ให้ครับอ้าวแจ็คเหรียญ แม่งใช่เลย100,000 ถึง 10 ล้านอันนี้คือการเงิน100,000 ถึง 10 ล้าน หมายถึงเงินหมุนนะสถาบันการเงินก็ได้นะแต่ถ้าเราดูสถานการณ์นะมันขึ้นเป็นเหรียญมาเนี่ย มันมีแนวโน้มไปทางด้านบวก แน่นอนครับคุณจะทำธุรกิจคุณจะทำอะไรเกี่ยวกับการเงินนะแน่ๆแต่กู้ยืมนะเหรียญเนี่ยหรือไม่ก็หมุนเงินเยอะ พอนั้นขึ้นมาเหรียญแล้ว ทุกอย่างมันตามมาด้วย7เหรียญนี่ จากแรงก็ได้เลข7เป็นเลขนำโชคของไพ่24นะครับ7เหรียญ ลึกเลยบันเทิงใจเลย The Fool The Magician อีก นี่ไงเห็นไหม คนพฤหัสจะเป็นอย่างเงี้ยเก็บความทุกข์ความเครียดเก็บ ไปทำไมไม่เข้าใจ มันเครียดแล้วจะเก็บไป อ่ะ โอ้โห หมอต้องประมวลผลนานหน่อยนะขึ้นไพ่กันตีวุ่นวายอย่างเงี้ย อันที่9แล้วก็อันที่10เนี่ยเห็นป่ะ ไม่รู้อะ วันเนี้ยจนถึงวันที่11จนถึงวันที่7อะคุณได้เงินแน่ๆไม่เงินอะไรของคุณก็ไม่รู้อะคุณได้แน่ๆนะครับพฤหัสอะ เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย9เหรียญนี่ก็ มันก็เหมือน อาเจ้อะ <laughs> เหมือนแบบเจ๊อะ มีหน้าที่ชิ้นนี้ก็ช้อปปิ้งอะช้อปปิ้งช้อปปิ้งอยากได้อะไรซื้อได้ได้หมดอยากได้อะไรได้หมด อ่ะเดี๋ยวภาพรวมๆนะครับไพ่ใหญ่1 2 3ไพ่ใหญ่ทั้ง3ตัวไพ่ใหญ่เป็นให้โชคเรื่องการงานนะครับทำไมต้องเรียกว่าไพ่ใหญ่กับไพ่เล็กไพ่เล็กคือรายละเอียดครับเหรียญ การเงิน ธุรกิจไม้เท้า การเรียนการศึกษาการงาน ถ้วยความรัก สุขภาพที่พักอาศัย การกินอยู่ดาบ ปัญหา อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเจอแล้วไม่มีความสุขนั่นแหละคือไพ่ดาบ วันนี้มาดูนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไปก็คือว่า คุณสามารถใช้ชีวิตของคุณดำรงการใช้ชีวิตของคุณ อย่างปกติตอนนี้เหมือนคุณมีโครงการอะไรอยู่ในหัวเนี่ย infinity บนหัวเนี่ย Magician เนี่ย ที่เขาเรียกว่าไพ่หมอดูเพราะว่าอะไรเพราะว่า หมอดูก็เหมือนผู้รู้อะ หมอดูกับอะไรเป็นหมอดูกับเปรียบเป็นหมอดูกับนักมายากลนักมายากลเพราะนั้นเขาจะมีอะไรที่สร้างความแปลกประหลาดใจให้คุณได้เสมอครับหมอดูก็เหมือนกันครับหมอดูเช่นแบบเฮ้ย โคตรแม่นน่ะ รู้ได้ไงอ่ะ มึงคิดดังไงกูเลยได้ยิน <laughs> นั่นแหละ Magician มันจึงเหมือนเป็นผู้ที่สื่อสารน่ะ ถ้าตามรากศัพท์เนี่ย เทพองค์เนี้ยเป็นเทพเป็นการสื่อสารมือหนึ่งก็จะชูขึ้น อีกมือหนึ่งก็ชูลงนะ ตำราเขาบอกว่า ตำราจางขุนทองนะจางขุนทองอัศนีนัทยา เผื่อใครไม่รู้จักอาจารย์ขุนทองท่านจะเป็นคนแรกอะที่นำไพ่ยิปซีเนี่ยไพ่ทาโร่เนี่ยเข้ามาแล้วที่เรียกไพ่ยิปซีอาจารย์ขุนทองก็เป็นคนแรกอะที่เรียกไพ่ยิปซีจริงๆชื่อจริงเขาชื่อไพ่ทาโร่ไพ่ทาลอตเนี่ย ให้คุณดูนะครับนี่คือมิสพาเมล่าโคแมนสมิธเนี่ยคนที่ภาพไพ่เนี่ยหน้าเนี้ย คุณเห็นได้เลยเขาจะมี ทีละอย่าง เนี่ย เห็นไหมครับเขาจะมีลายเซ็นเห็นไหม นี่ลายเซ็นเขานะ ดูไพ่นี้ก็ มีทุกอันนะครับเห็นปะครับลายเซ็นเขาจะมีทุกอันนะ มิสพาเมล่าเนี่ยเป็นคนแรกที่วาดไพ่นะครับ เนี่ยป่ะหน้าปกเป็น Magician คือไพ่หมอดูไพ่หมอดูตัวที่หนึ่งไพ่หมอดูมีทั้งหมด4ตัว4ใบ อันนี้ตัวที่หนึ่ง อ่ะ เพราะ ถึงไหนวะยังงง ก็คือ Magician เนี่ยบางทีมันก็แค่คิดแล้วส่งต่อคิดได้แล้วส่งต่อเพราะว่าคนที่เป็น Magician น่ะเขาไม่นิ่งก็คือว่าความคิดเขาจะไหลลื่นอยู่ตลอดซึ่งจะเป็นความคิดสร้างสรรค์หรือไม่สร้างสรรค์อะไรไม่รู้เขาจะไม่นิ่งเพราะฉะนั้นบางเรื่องบางอย่างอ่ะหมอดูที่บอกเขาไปหมอดูก็ทำไม่ได้หรอกบางอย่างบางเรื่องอะครับ เขาถึงสื่อสารเทพ เป็นการสื่อสารทั้งสามโลก โลกเบื้องล่างโลกเบื้องกลางก็คือโลกที่เราอยู่เบื้องล่าง ก็พวกระดับเขาอยู่คงรู้นะ แล้วก็โลกด้าน บนเทวดาพระเจ้าอะไรอยู่ข้างบนอะไรประมาณนั้นนะครับเทพเป็นการสื่อสาร เมื่อมันเป็นไพ่ใหญ่ปุ๊บเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคุณคิดอะไรอยู่โครงการอะไรของคุณน่ะ จะกี่ร้อย8,900เรื่องก็แล้วแต่ คุณทำตามความรู้สึกเซนส์ของคุณเลยว่าแม่งดีแน่คุณทำเลยรีบทำด้วยเพราะมันมีเงินมารอให้อยู่แล้ว อย่าไปเยอะกับมันเนี่ยไอ้8ดาบเนี่ยอ่ะคุณดู8ดาบนะ คุณจะเห็นเลย ไพ่แม่งอ่านง่ายจากภาพหน้านี้นะไพ่มันมีหลายหน้านะแต่หน้านี้เป็นหน้าดั้งเดิมสุดแล้วมืออาชีพก็ใช้กัน ปิดตาคุณก็จะเรื่องโรคสายตาโรค ไมเกรนความดันเพราะว่ามัน <coughs> ปิดตาแล้วมัดหัวด้วย นะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องกระดูกถูกมัดตัวเห็นป่ะเนี่ยดูง่ายๆผมเคยมีลูกค้าคนหนึ่ง เป็นคนไทยนี่แหละครับแต่ว่า เป็นคนไทยเนี่ยครับแต่ว่าเขาอยู่อเมริกา แล้วก็วันหนึ่งเขาจอดรถติดไฟแดงหน้าร้านผม เขาเห็นป้าย ที่ผมเขียน นำเสนอการดูดวงที่แปลกประหลาดไม่เหมือนชาวบ้านเขา เหมือนดูละครเรื่องนึงการดูดวงสำหรับผมนะผมดูแบบเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับ เพราะนั้นเรื่องแม่นไม่แม่นน่ะมันก็คือเกี่ยวกับหมอดูโหราศาสตร์แต่ถ้าแม่นแล้วมันไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นก็แม่นไปก็มีประโยชน์เพราะนั้นผมจะต่อยอดไป ต่อยอดจากตรงนี้นั่นคือ สร้างแรงบันดาลใจครับ เพราะลึกๆแล้วไพ่ยิปซีเนี่ยไพ่ยิปซีอาน่าเนี่ย เมืองเขาใช้เป็น อะไรอะทางการบำบัดรักษาผู้ป่วยจิตเวชนะ อย่างคุณดูภาพเนี่ย10 ใบอ่ะผมปิด ที่เหลือคุณจะรู้สึกเลยว่ามันสบายถูกไหมครับ ที่ปิดเป็นเรื่องโลกชะตาแล้วความเป็นตัวตนของคุณน่ะก็คือ8ดาบคุณไม่สามารถแยกตัวออกไปทำอะไรได้ทีละ8เรื่องคุณก็ต้องทำ แต่ว่า คุณเก็บถ้าเก็บแล้วมันมีความทุกข์คุณจะเก็บมันทำไมอ่ะถูกไหมครับก็ปล่อยมันไปเลยครับ เราจะมีชีวิตอยู่กี่นาทีกี่วินาทีกี่ชั่วโมงเราไม่รู้หรอกครับสิ่งที่เรารู้ก็คือปัจจุบันนะเราทำอะไรอยู่เราก็ทำให้มันดีที่สุดแค่นั้นเองครับ ให้ดีที่สุด แปดดาบมันเป็นปัญหาของคุณแล้วล่ะ คุณจะเจอเรื่องราวมากมายใส่หัวให้ขัวคุณรู้สึกเครียดรู้สึกอะไร ซึ่งคนพฤหัสเขาก็เป็นอย่างนั้นส่วนมากเขาจะเก็บความทุกข์ความเครียด ไพ่เดอะฟูนั่นหมายถึงว่า เป็นจังหวะที่คุณควรจะพักผ่อนหรือคุณว่างงานหรือคุณมีงานแต่ทำงานเหมือนไม่ได้ทำงานน่ะเพราะฉะนั้นไอ้ไพ่เดอะฟูเนี่ยนัก ร้องนักแสดง รื่นเริงบันเทิงใจทุกอย่างอ่ะใช่หมดเดอะฟู รวมถึงว่างงานด้วยทำงานเหมือนไม่ได้ทำงานเหมือนที่ผมทำอย่างเงี้ยผมถือว่าเป็นหน้าที่เป็นอาชีพ แต่เหมือนไม่ได้ทำงานเพราะว่าผมทำนี้แล้วมีความสุขไงครับ ได้ตังค์มากตังค์น้อยนั่นก็แล้วแต่ Magician บอกอย่างหนึ่ง โลกของคนเป็น Magician เนี่ยคือ ภูมิแพ้ครับ แพ้นู่นแพ้นี่อ่ะ หวัดคัดจมูกไม่ใช่หวัดครับมันมีน้ำแบบน้ำภูมิแพ้น้ำมูกน้ำอะไรไหลใสๆใส เนี่ยนะครับผมเคยเลิกเป็นไปทีแล้วเลิกง่ายเชื่อผมดิผมเลิกมาหลายทีแล้วไอ้โรคเนี้ย <laughs> อ่ะ นอกเรื่องไปเรื่อย ทุกอย่างมันไม่ใช่นอกเรื่องหรอกครับมันอยู่ที่คุณจะคิด ถ้าคุณคิดเป็นประโยชน์ก็เป็นคุณข่าวว่าผมขี้โม้มันก็เป็นเรื่องขี้โม้ คุณเลือกจะเอาจะจำแบบไหนอะ ป่ะ มา ถ้าเป็นเหรียญคือคุณสามารถลงทุนจะทำอะไรคุณก็ทำเลยไม่ต้องยึกยักเดี๋ยวอดอย่าได้อุปทานหรือคิดไปเองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันจะไม่นั่นไอ้นั่นจะไม่นี่ ตัวนี้ตัวตำแหน่งที่9มันเป็นไม้เท้าแปลว่าคุณต้องมีคู่หูคุณต้องมีคนที่ปรึกษาคุณต้องมีคู่ร่วมปรึกษาร่วมกันคุณจะทำยังไงหาทางออกยังไง ทางออกอ่ะ เนี่ยอย่างของคุณมันเป็น8ดาบอ่ะเวลาเจอปัญหาแล้วคุณมักจะเก็บมักจะไม่ค่อยพูด เก็บเอาไว้น้ำลายก็บูดก็พูดได้ครูได้รู้จุดยืนไปเลยครับ ถ้าจุดยืนมันเมื่อยก็นั่งก็ได้จุดนั่งก็ได้ครับ ปัญหามีไว้ให้เราแก้ ปัญหาเข้ามาในชีวิตทำให้ชีวิตเรายุ่งยากทำให้ชีวิตเรามีความสุข วิธีการคือเอาความ ออกไปจากสติจากสมองซะ แค่นั้นเองเดี๋ยวชีวิตไม่มีปัญหาชีวิตก็มีความสุขถูกไหมครับ หาทางออกหาทางออกไม่เจอ คุณไม่เจอคุณก็ออกไปทางเข้านั่นแหละ สู้ไม่ได้ก็เป็นพวกแม่งไปเลย Judgment มันเป็นอะไรที่สิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แนวโน้มผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับมันเป็นภาพดีนอกจากไอ้ตัวเนี้ยตัวเดียวอ่ะซึ่งบางทีมันก็ไม่ใช่ สุขภาพบางทีก็ปัญหารุมเร้ารุม ปัญหามันก็มีทุกคนใครไม่มีปัญหาเนี่ยในโลกเนี้ยคุณไป ถ้าคุณเจอใครที่มันไม่มีปัญหาชีวิตเลยคุณไม่ต้องไปคบกับมันเนี่ยไอ้คนพวกนี้มันคนประหลาด เพราะมันไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีปัญหาแสดงว่ามันไม่เคยทำบ้าทำบอทำหาอะไรเลยประมาณนั้น เพราะนั้นการมีปัญหาเป็นเรื่องปกติการมีปัญหาน่ะผิดปกติ ทำตัวมืดแปดด้านไอ้แปดดาบมัน ไม่ต้องไปสนใจหรอกครับคนเรามันเกิดมาถ้า ต้อง ใช้ชีวิตร่วมกันน่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรก็แล้วแต่มันต้องร่วมทุกข์และก็ร่วมสุขครับอย่าคิดว่าจะร่วมสุขอย่างเดียวแล้วไม่ร่วมทุกข์ บางทีคุณก็จะคิดมากคุณเองว่าเดี๋ยวทำให้เขาไม่สบายใจทำให้เขาเครียดทำ แล้วคุณก็เลยเก็บไว้คนเดียวแล้วคุณก็เครียดเครียดแล้วมันทำอะไรให้ชีวิตดีขึ้นไหม ไม่มีมีครับมี สามารถ แต่งนิยายแบบโศกเศร้าและทมทุกข์ได้เยอะมาก หมอจะได้ มีอาชีพรักษาคนป่วยจิตเวชป่วยจิตเวชนี่ แพงนะ แล้วก็คนผลิตยานั่นแหละมีประโยชน์แค่นั้นแหละนอกนั้นไม่มีใครได้ประโยชน์จากมัน โดยภาพรวมๆที่ผมบอกครับคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำเลยเชื่อสัมผัสของตัวเองเชื่อเนี้ยใช่แล้วดีสุดแล้วทำเลยครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า judgment มันขึ้นแล้ว judgment มันขึ้นว่าถึงวาระ มันคือ เขาเรียกว่าอะไรจุดเปลี่ยนหรือจุดหักเหกับชีวิตได้แต่ทีเนี้ยคุณเลือก ที่จะหักเหหรือเปลี่ยนด้วยตัวเองหรือคุณจะปล่อยให้โชคชะตามันเปลี่ยนคุณ แต่มันเกิดขึ้นแน่ๆดูไพ่ จัดเมนต์เนี่ยเป็นไพ่ที่ตีความยากมากนะครับผม กว่าจะเข้าใจแล้วก็คิดว่ายังเข้าใจไม่หมดด้วยเป็นเวลาเกือบ20 ปีอะกว่าผมจะเข้าใจว่าจัดเมนต์น่ะมันเป็นอะไรมันขึ้นตำแหน่งนี้ขึ้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมันแปลว่าอะไรนะครับ โดยรวมๆแปลว่าวาระเนี่ยคุณดูนะอันนี้คือเทวดา อันนี้ไม่ใช่ธงชาติอังกฤษนะ น่าจะเป็นโรงพยาบาล นี่คือมนุษย์เนี่ยแก้ผ้ากันหมดนั้น ความหมาย ในยะก็คือว่า คำว่านิยะเนี่ย แก้ผ้านั่นคือว่ามึงคนเพิ่งเกิดคือลุกขึ้นมาจากโลงซะดีๆแล้วก็ มารับเวรรับกรรมรับความสุขรับความทุกข์รับความสนุกรับ ความลำบากได้ ถ้าคุณปรับทัศนคติและวิธีคิดของคุณเองสิ่งที่จะเกิดขึ้นผมว่ามันเป็นด้านดีเพราะมันแทบจะไม่มีไพ่อะไรร้ายๆนะครับ ยังปิดด้วยไพ่ เก้านี่แหละช่วงเวลาที่จะช้อปปิ้งกับชี้นิ้วสั่ง เมื่องานไม้เท้ามี2อันงานที่ทำเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกได้ระดับหนึ่งนะเป็นมีลูกโลกอยู่เนี่ย เขาถือลูกโลกอยู่เนี่ย เกี่ยวกับต่างชาติ แต่ไม่ยิ่งใหญ่มากมายหรอกครับสามไม้เท้าเอ้ย2ไม้เท้า พวกทำงานเลขานุการ ผู้ช่วยนักประชาสัมพันธ์ ร่วมหุ้นอย่างเงี้ย หรือว่า import ว้าวใช้คำว่า import export โอ้ย นำเข้าส่งออกเนี่ยใช่ เหลือเธอไปแล้ว ส่วนนี้ไม่เด็กไม่ทำถึงหมายถึงการเรียนรู้ตำแหน่งที่5อุ้ยขอโทษครับพี่ ตำแหน่งที่5ก็คือว่ามันเป็นตำแหน่งที่แปลว่าเฮ้ย จะทำให้คุณดีหรือแย่มันขึ้นอยู่กับตัวนี้ ซึ่งก็หมายความว่าการเรียนรู้ระยะสั้นครับคุณไม่รู้คุณก็เรียนรู้เลยเรียนรู้ระยะสั้น พูดปุ๊บเข้าใจปั๊บแล้วทำได้เลยอย่างเงี้ยไม่ยาวครับไม่ได้เรียนหลักสูตรแบบยาวๆหรือสั้นๆที่ภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเป็นคอร์สนะครับไม่จำเป็นต้องเรียนคอร์สบางทีเราก็เรียนรู้จากหนังสือจากอินเทอร์เน็ตจากเดี๋ยวนี้เยอะแยะครับ มาเรื่องการงาน แต่เรื่องของการเงินเนี่ย ถึงจะเป็นหนี้สินก็เถอะ ทุกเกิดมาครับไม่มีหนี้มันก็มนุษย์ประหลาดเหมือนกันแหละครับ เพราะนี่คือความสมดุลครับ มันต้องมีคู่กัน คนรวยระดับโลกเขาก็มีครับคนสำเร็จที่ร่ำรวย อันดับหนึ่งของโลกระดับที่อะไรของโลกเขาก็มีหนี้ครับเพราะนี่คือความสมดุลของชีวิต เรื่องสุขภาพ อย่างบาสุดก็ซุ่มซ่ามก็คือ The Fool เนี่ย The Fool ที่เริ่มถึงใจเนี่ย ทำงานเหมือนไม่ทำงานก็เหมือนนักร้องนักแสดงอะไรเงี้ยเขามีความสุขในการทำแล้วก็ พวก ทำทัวร์อย่างเงี้ยไกด์มัคคุเทศก์อะไรพวกเนี้ยเขาก็เที่ยวด้วยได้เงินด้วยได้ทำงานเหมือนไม่ได้ทำงานด้วย ตามผมมาครับ ถ้ำนี้จะมีจุดเด่นอะไรประมาณแบบนี้ครับใช่ มันจะพูดมากไปเปล่าเนี่ย ก็ช่างมันดิ เราไม่ได้เสียตังค์เราเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์ของเราเองเนี่ย ลืม ก็โดยสรุปให้ง่ายๆว่าคนพฤหัสมัน 11 ถึง 17เนี่ยเป็นช่วง กอบกู้ไม่ใช่กอบกู้เป็นช่วงตักตวง ความทุกข์ที่คุณมีอ่ะ บางทีอาจจะแบบเครียดเรื่องว่าเงินแม่งเยอะจะเอาเงินไปทำอะไรดีวะเนี่ยอันนี้ก็เป็นความทุกข์ของแปดดาบเหมือนกันนะ ถ้าภาพรวมถึงว่ามันถึงจุดที่คุณต้องตัดสินใจจุดที่คุณมันจะเป็นจุดที่หักเหกับชีวิตของคุณ ซึ่งคุณอาจจะคิดมากเรื่องการกู้ยืมคุณจะทำอะไรจะ ซื้อของจะช้อปปิ้งจะ ทำร้านจะซื้อของมาลงทุนขายนู่นขายนี่ซ่อมบงซ่อมบ้านใช่หมดครับแล้วพวกซ่อมบงซ่อมบ้านนี่มันจะมีไพ่ตึกครับตึก The Tower เรียกว่าตึกพังอ่ะผมจะเรียกว่าตึกสวยนั่นแหละคือซ่อมแซม อันนี้คือกำเนิดใหม่นั่นหมายถึงว่าคุณอยากได้อะไรที่คุณต้องการอะไรมานานมากอ่ะคุณอาจจะได้ในช่วงจังหวะนี้หรือสิ่งที่ไม่ดีที่คุณทำไว้เวรกรรมอะไรมันก็จะเล่นคุณตอนนี้เหมือนกัน นะครับ ถือว่าดีนะครับคนเกิดวันพฤหัสก็ ประมาณนี้แล้วกันครับ มันไม่ได้มีอะไรแย่นอกจากความคิดครับจริงๆครับมีแค่นั้นเองครับและคือวิธีคิดครับ สุขภาพบอกไปแล้วการเงินการงานความรักความรัก ดูไพ่ถ้วยเป็นหลักหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยบางทีก็แฟนคู่มีผัวมีเมียมีอะไรกันอยู่แล้ว เรื่องความรักถ้ามันมีปัญหามันก็เกิดจากตัวคุณเป็นหลักนั่นคือแปดดาบที่คุณเก็บไปคิดไปอะไร คุณคิดว่าคุณพึ่งพาตัวเองได้คือเจ็ดเงี้ย ความรักอ่ะมันเป็นเรื่องของคนสองคนครับก็ต้องพบกันครึ่งทางครับเพราะทุกคนมันมีด้านบวกด้านลบถูกไหมครับมีด้านตัวตนที่แท้จริงกับด้าน อีกด้านหนึ่งอ่ะที่ ต้องใช้ร่วมกับคนอื่นครับเพราะฉะนั้นกูก็จะคิดไปเองอุปทานเองว่าเขาไม่รักเขาทำอย่างนี้แสดงว่า เยอะเยอะไปอะเราอะเยอะ <laughs> ความรักมันก็รักกันแหละ แต่ผมจะแนะนำให้ที่มันขึ้นทั้งฟูทั้งแมเชียนความรักของคุณเนี่ย ถ้าคุณรักแบบยึดติดอ่ะคุณเกิดทุกข์แน่ๆเพราะนั้นคู่ของคุณไม่ว่าจะคุณมีคู่ เป็นมิตรเกย์เป็นกระเทยเป็นอะไรก็แล้วแต่ พระตุ๊ดเนนแต๋วอะไรก็เถอะ รักแบบเพื่อนแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องแบบพ่อแบบแม่ รักไม่ได้ยึดติด เรื่องทางเพศหรือเรื่องเกี่ยวกับผัวเมียต้องยอมผัวผัวต้องยอมเมียไม่เกี่ยวครับรักแบบเพื่อนๆเป็นอะไรที่เข้าใจไม่ตั้งกฎให้อึดอัดซึ่งกันและกันแค่นี้เองครับก็มีความสุข ใครที่ได้ไม่เจอคู่อาจจะฟลุกได้เจอเร็วๆนี้นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับ คนเกิดวันพฤหัสนะครับ ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุข ความรวยไม่ได้เป็นความสุข ความรวยแม่งคือความวุ่นวาย วุ่นวายยังไงวุ่นวายเพราะว่ามันรวย มันรวยไม่รู้จะทำอะไรมันรวยจัดมีเงินเยอะไม่รู้จะทำอะไร ทำให้ชีวิตวุ่นวาย ปกติดีกว่าไม่รวยไม่จน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งและคิดและหวังขอให้คน มีแต่คนรัก มีแต่คนชื่นชม ประสบในสิ่งที่คุณต้องตั้งใจปรารถนา เนื่องในวันเกิดของผม <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ มีอะไรปัญหาอะไรก็ สอบถามกันได้ปรึกษาได้ฟรีๆนะครับไม่คิดค่าปรึกษา ทางช่องทางที่คุณคิดว่าจะหาผมเจอ แต่ <laughs> ผมไม่บอก <laughs> สวัสดีครับขอบคุณครับ